นี่ครับ เราจับ GPS ให้ดูนะ ในคลิปนี้นะครับ โอเค ความเร็วของกระบะ Takano นะ กระบะไฟฟ้า 100% นะครับ อันนี้จับจาก GPS นะ ดูเลขนะครับ อยู่ที่ประมาณ 63 64 66 แล้วครับ 67 นี่เหยียบเรื่อยๆนะ ไม่ได้เร่งอะไรเลยนะครับ โอเค 68 อ๋อ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ 68 GPS นี่ก็ประมาณ 75 เลขไมล์ของรถยนต์ปกตินะฮะ เพราะว่าผมเคยใช้จับ GPS ควบคู่กับเลขไมล์รถยนต์ปกติอยู่ แต่ภาพสั่นๆหน่อยเนาะ มันไม่มีคนช่วยถ่ายนะ ผมถ่ายของผมอยู่คนเดียวนะครับ กับลูกชาย ครับผม โอเค 60 แล้ว เดี๋ยวดูไป ได้เท่าไหร่ ถนนก็คลื่นเยอะเหลือเกิน โอ้ย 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 เนี่ย มันก็วิ่งได้ไม่ขี้เหร่นะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นะฮะ ความเร็วก็เคยทำได้อยู่ประมาณ 70 GPS นะ ที่จับ GPS นะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ 70 นะครับ ที่เคยทำได้นะ ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่ใช้งานได้ดีนะครับ
พ่อ
ครับผม โอเค ดูหนังต่อได้เลยลูก
ไม่